โอเค this team ทีมนี้นะคะ มีกี่ช่อง สี่ช่องนะคะ โอเค สี่ช่องนะ อ้าว อันแรกอ่านว่าอะไรลูก What อะไร
What are you doing?
ใช่ What are you doing? แล้วต้องตอบอะไรเฮ้ย ไม่ได้ What are you doing ต้องตอบอะไร I am ใช่ไหมลูก เออ เราต้องลบ she มันเป็นหล่อนใช่ไหมนี่เขาถามว่าคุณกำลังทำอะไร เราต้องตอบ I am โอเคไหมลบก่อนใช่ไหมลูก ต้องเป็น I am อะไรแปลว่าดูทีวี Watch อะไร Watching T V ใช่ไหมคะ พูดใหม่ทั้งห้อง I'm watching T V
Watching T V.
อ่า เดี๋ยวหนูแก้นะ อ่า แก้ ต่อไป What is อะไรลูก
What is she doing?
เก่งมาก พูดสิ What is she doing?
Is she doing?
หล่อนกำลังทำอะไร ใครตอบได้
She is cooking.
อ่า she is cooking ใช่ไหมครับ แล้วก็วาดอะไรเอ่ยเนี่ย
ทำอาหาร
วาดทำอาหารใครเป็นคนวาดคะ คนนี้ she is cooking โอเค ต่อไป What is he doing? เขากำลังทำอะไร โอเคอ่าหนูสัมภาษณ์หน่อย อันนี้ถูกหรือผิด What is he doing? ที่ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูก
I am.
ไม่ใช่ I am he ละ ถาม he ก็ต้องตอบเป็น he is เหมือนกัน เออ ต้องตอบ he ใช่ไหมลูก อันนี้จะมาตอบ she ได้ไหมไม่ได้ What is he doing ก็ต้องเป็น he is fishing ใช่ไหมลูก แต่หนูวาดถูกนะว่าเป็นผู้ชายถูกไหมคะ
คนนี้ว่า
คนนี้วาดนะคะเออ
ว่า
อ๋อตอนแรกหนูวาดใช่ไหมโอเค อย่าลืมแก้นะคะลูก แก้อันนี้เป็นอะไร I am ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็น he is นะครับ นะคะ โอเค บ๊ายบาย อ่า ต่อ ทีมนี้ เร็วเร็วจะลองสุดท้ายแล้ว อันนี้วาดอะไรคะ
He is cooking.
อะไรนะ
He is cooking.
He is cooking โอเค he หรือ she she ใช่ไหมต้องพูดให้ชัดเอาใหม่ She is cooking
She is cooking.
เออ ผู้หญิงใช่ไหมโอเค ต่อไปเราอะวาดอะไร
He is writing.
He is writing อ่ะ อยู่นิ่งๆหน่อยลูก โอ้ he is writing ใช่ไหมวาดเป็นผู้ชายเหรอลูก
ใช่
แล้วเนี้ยลูก
She เอ้ยเหรอ He is fishing.
อ่า he is fishing เก่งมาก แล้วหนูอะลูก อ๋อ หนูเป็นหัวหน้าทีมใช่ไหมโอเค
ทุกคนเป็นหัวหน้าทีมหมดเลย
อ๋อ ทุกคนเป็นหัวหน้าทีมหมดเลย นี่สุดยอดช่วยๆกันทำหมดเลยใช่ไหม
ใช่
สุดยอด
เมื่อกี้คนนี้เป็นคนเขียนแล้วก็สลับเป็น
อ๋อ เยี่ยมเลย ทีมนี้เขาช่วยๆกันหมดเลยดีมาก
คนนี้
ครูชอบคำนี้มากเลย ทุกคนใช่ ทุกคนเป็นหัวหน้าทีมกันหมดเลยดีมาก หนูอ่านให้ครูฟังหน่อยสิลูกอ่านว่าอะไร
What are you doing?
อ๋อ What are you doing ตอบ Fishing อ่า ฉันกำลัง
ตกปลา
ตกปลา แล้วเดี๋ยวเราจะเอารูปไหนมาติดลูก รูปไหนรูปนี้ อ๋อ มาช่วยกันอย่างนี้ อ๋อ หนูจะไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวหนูจะโยงเอาเหรอ ใช่ไหมเออ เพราะว่าตรงนี้มันมันไม่พอวางใช่ไหมลูก
คนนี้ก็ทำ
หรอ เยี่ยมเยี่ยม อ้าว ต่อไป what อะไรลูก
What are you
ฮะ What are you doing?
อ้าวครูยังไม่เขียนต่อ
อ้าว ถ้าเป็น you ไม่ได้ต้อง
ลืมลบไม่เขียน
อ๋อ หนูยังไม่เขียนต่อ เดี๋ยวค่อยเขียนก่อนใช่ไหม โอเค อ่ะงั้นบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย ทีมสุดท้ายมาเร็วอ่าไหนเอ่ย ไหนดูหน่อยดูหน่อย
นี่
เอาอันนี้หนูวาดอะไรคะ
ว่า วัดของวิไลจักร
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเงียบเสียงก่อน สัมภาษณ์ทีมสุดท้ายแล้ว They อะไร They อะไร They are อะไร
They are reading tag.
They are playing tag ใช่ไหมขอใหม่เอาชูขึ้นมาลูก ขออีกทีพูดสิ
They are reading tag. จับ
They are อะไรนะ
Playing tag.
เออ เอาใหม่อะไรนะ
They are playing tag.
อ๋อ แล้วหนูอ่ะหนูว่าอะไรไหนดูหน่อย fishing เหรอลูก อ๋อ am ใช่ไหมอ่านใหม่สุสิลูก am
Fishing. Fishing.
อ๋อ โอ้โห ไหนอะตกปลาเหรอ อ๋อ นึกว่าฉี่ <laughs> ไอ้ยต้องเอาคันเบ็ดยาวๆหน่อยนะ ใช่ไหมอ่า แล้วเราอะคะ
She is cooking.
She is cooking สุดยอด โอ้ เป็นผู้หญิงเห็นเลยเนี่ยว่าทำกับข้าว โอ้โห ไฟท่วมเลยนะคะ เออ โอเค ต่อไปหนูอะคะ
ทำไม่เป็น อันนี้กำลังว่ายังว่าไม่เสร็จเลย
อ๋อเหรอครับ ว่าอะไรครับ
จริงแล้ว นี่ตรงนี้ นี่อันนี้แทนก็ได้เนี่ยเพราะว่าเพราะว่ายังไงนี้รู้ว่าตอบไปแล้ว
เอออ่าได้ที่ อ๋อ she is swimming ใช่ไหมลูก อ๋อ มามาดูเขาเหรอลูก มาดูเขาเหรอ อ๋อ
เมื่อก่อนเขาอยู่ทีมนี้
โอเค
โอ้เช็ด
อ้าวเขินหน่อย
เขาคิดว่า
โอเคอ่ะกำลังวาดอยู่หนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาก่อนกำลังวาดรูปอะไรลูก
Cooking Cooking ครับทำอาหาร
ทำอาหาร
อ้าว มันก็ซ้ำกับ cooking หนูอะดิ เออ
เพราะว่าอย่างรู้ต้องเอามาแปะใช่ไหม
เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าหนูมาแปะนี่ใช่ไหมอันก็ซ้ำกันสองอันนะดิเออ
ก็ทับกันเลย
ทับกันเลย อ๋ออ่าได้ได้ได้ แล้วเราต้องทำเพิ่มใช่ไหม
ครูหนูไม่แปะได้ไหมหนูว่าได้ไหม เนี่ยครูแบบ
ไม่ได้ เราต้องเอาของเพื่อนผลงานเพื่อนมาแปะด้วยลูกอ้าวพร้อม
นี่ครูแบบเนี้ย
เอากับพี่ก่อนอ่ะขอ bye bye ทีมสุดท้ายก่อนเออได้แปะได้เอาพร้อม bye bye อ้าวคราวนี้ bye bye ทั้งห้องเลยพร้อมหนึ่งสองเอ้ยมาแล้วมาแล้วเอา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 โอเคทีมนี้ทีมนี้อ่าได้เดี๋ยวครูอัพเลยนะครับ